อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP_789 Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับคลิปนี้มาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงคุณจะรุ่งหรือร่วงประจำเดือนธันวาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กันยาถึง 15 ตุลาคมหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกันนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องเพราะคุณก็จะทราบว่าข้อดีข้อเสียหรือจุดแข็งจุดอ่อนของคุณมีเรื่องใดบ้างฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยว่าหลังจากดาวเสาร์ย้ายวันที่ 5 ธันวาคม 63 เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีกันจะมีผลดีผลเสียในดวงชะตาของคุณเรื่องใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกันนะครับตำแหน่งของดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 เรือนมังกรก็ถือว่าเป็นเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีกันปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆแปลว่าบุตรแปลว่าลูกนะครับถือว่าตำแหน่งของดาวเสาร์มาอยู่ในบ้านของตัวเองในราศีมังกรเนี่ยได้ตำแหน่งเพิ่มมาด้วยก็คือได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่ง ใหญ่เลยทีเดียวก็ถือว่าโอเคเลยฉะนั้นก่อนหน้าที่ดาวเสาร์ตัวนี้ย้ายดาวเสาร์มาจากเรือนปุตตะก็แปลว่าบริวารลูกน้องในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้เกือบ3 ปีบริวารลูกน้องไม่ดีเลยนะครับทำงานให้เกิดความเสียหายหรืออาจจะทิ้งงานอาจจะทำงานผิดพลาดหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารลูกน้องระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างก็เลยทำให้มันอีหลักอีเหลือกกันมาตลอดระยะเวลาเกือบ3 ปีแต่วันนี้ดาวพระเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรแล้วผมมั่นใจว่าหลังจากวันที่5 ธันวานี้เป็นต้นไปในเรื่องของบริวารในเรื่องของลูกน้องมันก็น่าจะทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นหรืออย่างน้อยไม่กังวลใจกับเรื่องที่ผ่านมาอันนี้ก็ถือว่าเหลือระยะเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองสิ่งต่างๆที่มันเป็นปมเป็นประเด็นสะสมมันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นเป็นลำดับนะครับ และ ถ้าหมายถึงในเรื่องของบุตรหรือลูกคนที่มีครอบครัวมีบุตรมีลูกก็ ใจดีหรือว่า ใจเย็นได้เลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เกือบ3 ปีลูกอาจจะดื้ออาจจะซนอาจจะทำร้ายจิตใจเราหรืออาจจะ ทำอะไรไม่ทำให้เรารู้สึกโอเคหรือปลาบปลื้มใจสักเท่าไหร่แต่หลังจากวันที่5 ธันวาไปแล้วตำแหน่งของ ดาวเสาร์หรือหมายถึงลูกเราเนี่ยจะเริ่มมีความคิดความอ่านมีมุมมองหรือมีความรับผิดชอบดีขึ้นมากกว่าในช่วงเกือบ3 ปีที่ผ่านมาผมก็อยากจะให้คุณเนี่ยสบายใจได้ว่าลูกเราอาจจะอยู่ในคันลองอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องก็คงไม่ทำให้เราต้องกังวลใจหรือต้องวิตกกังวลเหมือนในช่วงอดีตที่ผ่านมาก็ถือว่าดวงชะตาใกล้เข้ามาแล้วใกล้ดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็อดทนอีกสักเพียงแค่ไม่กี่วันเรื่องนี้ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการทำสิ่งใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันนะครับก่อนหน้านี้คุณทำอะไรที่ผ่านมามันอาจจะไม่ดีนักแต่ในดวงธันวาคมนี้เป็นต้นไปคุณอาจจะมีการริเริ่มหรือทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกิจจลักษณะซึ่งผมก็มองว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับตัวของคุณที่เริ่มต้นแล้วความสำเร็จนะครับโอกาสที่ได้มามันจะทำให้มีความยั่งยืนและก็ถาวรอย่างน้อยเป็นระยะเวลาประมาณ2 ปีครึ่งแต่เผอิญว่าตำแหน่งของดาวเสาร์เนี่ยมันไปกอดกับดาวพฤหัสด้วยมันก็ย่อมมีผล นะครับที่ดาวพฤหัสมาสัมพันธ์ด้วยเพราะตำแหน่งของดาวเสาร์กับดาวพฤหัสถือว่าเป็นคู่ศัตรูกันดวงหนึ่งแต่เผอิญว่าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นนิจจึงไม่สามารถที่จะสู้ดาวพระเสาร์ได้แต่อาจจะกวนจิตกวนใจหรืออาจจะทำอะไรให้มันรู้สึกว่า กว่าจะได้มาต้องใช้ความมุมานะพยายามมากยิ่งขึ้นเพราะตำแหน่งของดาวพฤหัสมันมาจากเรือนพันธุแล้วก็มาจากเรือนปัตตนิพันธุก็แปลว่าญาติแปลว่าทรัพย์สินแปลว่าสิ่งใหม่ๆฉะนั้นถ้าคุณอยากจะซื้อทรัพย์สินคุณมีโอกาสได้ <coughs> ถ้าคุณอยากจะใกล้ชิดกับญาติทำธุรกิจอะไรใหม่ๆก็เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้พอดีแล้วก็ตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งของดาวพฤหัสคือตำแหน่งของเรือนปัตตนิปัตตนิมันก็แปลว่าความรักคู่ครองการลงทุนถ้าตีเป็นเรื่องของความรักแสดงว่าคุณอาจจะมีรักครั้งใหม่หรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือกในช่วงเวลานี้ก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆซึ่งอาจจะเริ่มต้นในช่วงเวลานี้ซึ่งมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ผมมองว่าหากมองเป็น เรื่องของการลงทุนในช่วงเวลานี้มันน่าจะลงตัวและก็มันน่าจะเหมาะปัญหาเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันเป็นเรื่องรองเท่านั้นเองฉะนั้น ดาวเสาร์ดาวพฤหัสอาจจะเป็นคู่กัดแต่มันก็ทำให้เราใช้ความมุมานะพยายามใช้สติใช้เหตุผลในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันสำเร็จอย่างที่เราต้องการผมเชื่อว่าใน timing นี้โอกาสที่คุณจะทำแล้วประสบความสำเร็จมีความเป็นไปได้ฉะนั้นคลิปนี้จึงขอสรุปว่าดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีผมให้คะแนน 90% เลยทีเดียวถือว่าเป็นตำแหน่งที่ perfect ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเอาล่ะถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆโทรมาที่หมายเลข 061-548-5505 ID Line ก็คือภูมิ Astro 59 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงและก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับฉะนั้นหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ